สวัสดีครับ พบกับผม MYKENGCHANEL ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยใน EP 3 นะครับผม ในเก็บชื่อว่า Roblox สวนสนุกนั่นเองครับ นี่วันนี้ผม ได้เขาเรียกว่าอะไร ได้อัปเดตสวนสนุกของผมใหม่นะครับ นี่ มีการสร้างรถไฟ นำร่องครับล่องรถไฟท่องเที่ยวนะครับผม พอเข้าไปบรรยากาศก็จะมีตู้ขายตั๋วครับ แต่ว่าก็เป็นแค่จำลองเนาะก็ไม่สามารถขายตั๋วได้นั่นแหละ พอเข้ามาแล้วบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าเราก็มีร้านค้า มาเพิ่มนั่นเองนะครับผม2ร้าน อยู่ร้านใกล้ๆเบอร์เกอร์เลย นี่ร้านเบอร์เกอร์ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนนะครับ ไปดูสวนสนุกที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ สร้างเครื่องเล่นดีกว่า ไม่ใช่สร้างสวนสนุก เรียกว่าสร้างเครื่องเล่น แล้วก็ผมได้ทำพื้นที่ใหม่นั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปนี่ก่อนดีกว่า นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นพาไปทางนี้เลยครับผม นี่ไปทางที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์นี่เองครับ หรือ โมเดลนะฮะ แต่ว่าผมลืมไปว่าตรงนี้มันมืดไป ผมต้อง ทำหลอดไฟอันหนึ่ง นี่ มันก็จะไม่มืด นี่คือทางเข้าห้องน้ำใหม่นะครับผม คือแบบใครที่ไม่สะดวกก็สามารถมาตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายหน้ากากขายของ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ถ้ำนะครับผม แล้วแบบว่ามีสิ่งลี้ลับอะไรด้วย ตามมาเช่นเคยครับ ก็มีเครื่องเล่นมากมายครับ อันนี้คือสีลุงนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อว่าอะไร แล้วก็ตรงนี้ครับ ยักษ์ตกตึกนะครับผม อันนี้ยักษ์ตกตึกภาค2นะครับ อันนี้คือภาคแรก อันนี้คือเครื่องเล่นใหม่ครับผม นี่เครื่องเล่นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ชื่อว่าอะไรวะ ไฟบอล คือรางรถไฟแหละ แต่รถไฟวิ่ง 360 องศา แล้วตรงนี้นะครับคือร้านค้าร้านขนมนะครับผม นี่ แล้วตรงนี้ก็คือร่องแก่นนั่นเองที่ ผมสร้างมาใหม่ แล้วก็ซื้อพื้นที่ดินมาใหม่นะครับผม นี่ แล้วก็ส่วนนี้นะครับผมที่ผมบอกก็คือเป็นรถไฟนำท่อง ดูรอบเมืองครับ เมืองของสวนสนุกนั่นเองนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย อันดับแรกเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบ บรรยากาศชิลๆอย่างนี้นะครับ นั่งรถไฟแบบ ดูชมนกชมไม้อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ดูพื้นที่นะครับผมว่าพื้นที่เรามีมากน้อยแค่ไหนครับ ตอนนี้เราเก็บเงินได้ 274,161 69 บาทแล้ว นั่นแหละ ถามว่าผมเก็บตังค์ไว้ทำอะไร ก็คือก็ทำอย่างเงี้ยครับ ทำพวก สวนสนุกเครื่องเล่นให้ดาวที่อยู่ข้างบนนะครับผม ที่อยู่ข้างบนด้านซ้ายมือเลย เพิ่มดาวนั่นเองนะครับผม เป็นการให้คะแนนว่าสวนสนุกนี้คุณได้มาตรฐานที่แบบดีเยี่ยม ส่วนนี้ครับผมก็คือผมได้ปรับปรุงตรงนี้ไปแล้วนะครับ จากแต่เดิมก็เป็นโค้งมาตรงนี้นะครับผมลงอุโมงค์แต่ตอนนี้ไม่ลงแล้วเพราะว่ามันอันตรายเกิน แล้วก็นี่อัปเดตตรงสวนน้ำไม่ใช่สไลเดอร์ของล่องแก่นนะครับผมข้างในก็เดี๋ยวพาไปเล่นกัน part แรก part สองใช่ part สองผมเคยทำแล้วแหละ ที่บอกว่าจะย้ายนั่นแหละ ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้ย้ายแล้วก็อยู่ที่เดิม แต่ว่าผมก็ทำใหม่นั่นเอง นี่นะครับ ด้านซ้ายมือผมสร้างรถไฟเหาะแบบใหม่นะครับผม คล้ายๆสวนสนุกดรีมเวิลด์เลย นี่นะครับคือพื้นที่ดินทั้งหมดเลยที่ผมซื้อทั้งหมด โอ้โหน้ำตาแตกเหมือนกัน นี่ที่ล่อนแก่นที่ใหม่นะครับผม ล่องแก่งภาค2นี่นะครับ ก็คือแบบ สามารถเที่ยวได้เลยนะครับ เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับตอนที่ผมเล่นนะครับผม ผมขอลงก่อน ลงปุ๊บ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นอันนี้ก่อนเลย ล่องแก่นนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องเล่นจอดก่อน เดี๋ยวผมพาไปเล่น นี่ ล่องแก่นนะครับ อันที่2 จะพาเล่นเลย มันก็คล้ายๆสวนสยามนะครับผม ห้าง ไม่ใช่ห้าง สวนสนุก นี่ มันก็ดูคล้ายๆ แต่ว่า มีความ เหมือนนิดนึง ไม่เหมือนหรอก ผมพยายามทำให้มันแบบ ให้มันดูเหมือนที่สุดนะ นี่ ตีโค้งแล้วขึ้นสูงอันที่สูงนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อย โอ้ยตอนนี้ผมดาวผมขึ้น 4 ดาวครึ่งแล้วครับผม อีกนิดเดียวอีกจะเป็น 5 ดาวแล้วครับผม ถ้า 5 ดาวคือเป็นซุปเปอร์ 5 ดาวเลย แบบสวนสนุกที่ดีที่สุดนะครับผม วิว ออกไปแล้ว เสร็จแล้วก็กระโดดลงได้เลย ถ้าเป็น บอทก็เป็นธรรมดา อันนี้คือธรรมดาผมเคยพาเล่นแล้ว แต่อันนี้ มันน่าจะเคยเล่นแล้ว มันก็แค่วงกลม 360 ผมไม่พาเล่นดีกว่า นี่อันนี้ผมก็ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับ ในสวนสยาม นี่ผมสร้างมาอยู่ตรงนี้เลย นี่คือยักษ์เลเวล 2 นะครับผม นี่แต่ตอนนี้คือจะพาไป อีกเครื่องเล่นหนึ่งครับ ที่ทุกคนชื่นชอบ และก็ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลในประเทศไทยนะครับผม นั่นคือ ชื่อเครื่องเล่นว่าอะไรนะ ลืมแล้ว จำไม่ได้ แต่เป็นเครื่องเล่นที่ อยู่ในสวนสนุกดรีมเวิลด์นะผมนี่ผมสร้างมากับมือสร้างแบบเหมือนด้วยนะอย่านึกว่าไม่เหมือนแค่ต่างแค่ว่าตัวของรถ ตัวรถรางอ่ะมันเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นเก่านะเป็นเวอร์ชั่นเก่าคือยังไม่ได้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันที่เหมือนสวนสนุกดรีมเวิลด์โดยตรงนะ แต่ไม่เป็นไรก็คือใช้เวอร์ชันเก่าเหมือนแบบสมัยก่อนที่ สวนสนุกดรีมเวิลด์เขา ใช้ตัวรางนี้กันนี่เป็นไงผมทำเหมือนมากนี่ ตอนตีโค้งเอ่ยอะไรเอ่ยตอนตีโค้งเนี่ยคือแบบตรงเนี้ยมันติดนะแต่ผมก็เลยทำตีโค้งให้มันแบบดูเหมือนหน่อย มาแล้วเลี้ยวแล้ว แมว ต้องรอครับต้องรอ แมว เป็นไงทุกคน ถ้าทุกคนอยากเล่นนะครับก็สามารถโหลดได้นะครับใต้คลิป นี้แล้วก็เป็นลิงก์โหลดได้แล้วก็มาเล่นกับผมได้นะ อยากพูดคุยหรืออยากเล่นด้วยหรือ อยากสร้างนะครับผมก็มาได้โหลดได้เลย ตอนนี้ก็ เกมสามารถเข้าไปได้ นี่ หน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนมาก นี่ไปแล้ว นี่ครับ ขนาดผมทำทางขึ้นให้มันเหมือนดูสมจริงมากเลยครับ แต่พอตอนอยู่ข้างบนนี่คือแบบมันช้านิดนึงเพราะว่า ถ้าความเป็นจริงแล้วอ่ะคือมันขนานกับพื้นนะแต่ว่าอันนี้คือความเร็วแบบต้องมีตัวรางมีตัวโซ่นี้เสริมตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อดันตัวรถให้มันไหลไป นี่ นี่เลยนี่ความเหมือนเนี่ยครับรถถ้าไม่มีโซ่ตัวนั้นก็จะไม่ไหลมันจะย้อนกลับมานะผมมันก็ไม่เป็นอันตรายของในเกมนี่ไปแล้วเนี่ยมันจะช้านะครับตรงนี้ ไปแล้ว ไปแล้วอุ้ย ไปแล้วครับนี่ เนี่ยครับตรงเนี้ยนะครับคือเหมือนมากนะครับผมแต่ว่าก็สร้างน้ำตาแตกเหมือนกัน สร้างหลายรอบ คือสร้างวันนี้แหละ ตรงนี้มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่ก็ ถือว่า ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับผมว่าการสร้างสวนสนุก คล้ายดรีมเวิลด์นะ นี่ ตีโค้ง เงี้ยวไปแล้วครับเงี้ยวไปแล้ว ตรงนี้ผมทำไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ มันชอบแกว่ง เมียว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  เหมือนปะทุกคน ถ้าเหมือนกดไลค์ผมด้วย กดไลค์ผมด้วยนะครับ นี่ถึงบอกไงว่ามันเป็น ไม่ได้ ถึงบอกไงว่าเป็นเวอร์ชั่นเก่า เวอร์ชั่นเก่าคือมันนั่งได้4คน แล้วก็มันสามารถเหวี่ยงได้ถึง 180 องศา เหวี่ยงแบบ ปวดหัวเลย นั่นแหละครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปอีกเครื่องเล่นหนึ่งนะครับผม ที่ผมได้อัปเดตใหม่นะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง เครื่องเล่นนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมเพิ่มก็คือเพิ่มอุโมงค์ต้นไม้นะครับ เพื่อเป็นทางเข้าทางออกนะครับผม เผื่อคนงงว่าเข้าทางไหนดี เข้าทางตามต้นไม้ นี่ครับ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับ ก็สามารถซื้อป๊อปคอร์น ลูกอมนะครับผม แล้วก็เฟรนช์ฟรายได้ตรงนี้ครับ แล้วก็ยังสามารถนั่งชมตรงนี้ได้ด้วยครับ ชมแบบนั่งเครื่องดูเครื่องเล่นได้เลยนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูก่อน นี่ล่องแก่นที่ใต้ดินนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเล่นเลย ผมแทรกนะ นี่ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรหรอกครับ มันก็ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ แค่อัปเดตใหม่นั่นเอง ไปแล้ว ลงแล้ว เว้ว ผมสร้างอย่างนี้เพราะว่าให้มันดูเหมือนความ คึกคืมหน่อย แล้วก็ความน่ากลัวนิดนึง นี่โครงกระดูกมีนี่ด้วย แล้วก็สร้างถ้ำนะครับ เป็นการ เหมือน ที่นี่คือที่ดินแบบ โบราณโบราณนะครับผม แล้วก็เป็นแบบสมัย ยุคไหนอะ ยุคที่แบบ มีการ ปล้นนะครับผม ปล้นที่ดินนะครับ แต่นี่คือจำลองนะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะ นี่คือการจำลอง เสร็จแล้วครับก็ออกมาเหมือนเดิมนะครับผม นี่ออกมาแบบเช่นเคย นี่ครับก็คือสวนสนุก ที่ผมอัปเดตแล้วก็สร้าง ปรับปรุงนะผม ก็คือยังเหมือนเดิมนะแต่แค่ว่าตรงเนี้ยยัง คือตรงเนี้ย ปรับใหม่ นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรแบบเดิมนะครับ ก็ปกติทุกอย่าง นะครับผม แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนะครับผม ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ผมด้วยนะครับ แล้วก็ให้ถึง 1,000 ซับเร็วๆนะครับผม เพื่อคนดูที่ชอบดูคลิปนี้นะครับ ชอบเล่นเกม Roblox นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย